คณะสามเณรวัดป่าเลไล และคณะนักเรียนบาลีของอนุบาลวัดป่าเลไล นำโดยคุณครูพลอย ครูผู้ดูแล ได้เรียนได้ศึกษามาตั้งแต่เดือนมิถุนาปีที่แล้ว ก็มีการเล่าเรียนศึกษาบาลีศึกษา เรียนนอกสถานที่บ้างในสถานที่บ้าง เพื่อต้องการที่จะให้เด็กนะเกิดความสามัคคีส่วนหนึ่ง ต้องการจะให้รู้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้รู้จักธรรมชาติ จึงจัดให้มีการเรียนการสอนตั้งแต่เวลาสามโมงเช้า จนถึงบ่ายสอง ก็มีการไปทัศนศึกษา เรียนกันนอกสถานที่เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่าผ่อนคลาย ได้เที่ยวบ้างได้กินบ้าง ได้ไปสถานที่ต่างๆ ได้ไปจังหวัดต่างๆ แล้วก็ในสุพรรณ จุดประสงค์เพื่อต้องการที่ให้เด็กเนี่ยได้ปฏิบัติธรรมไปด้วย แล้วก็จะได้รู้ซึ้งถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า และให้เพื่อต้องการให้เขารู้ว่าโลกนี้มันไม่ได้มีเฉพาะบ้านเรา มันมีสิ่งที่น่าดูน่าชม ที่เกิดความสวยงามมากมายที่เราจะต้องศึกษา ได้รู้ธรรมะ ธรรมะก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติแปลว่าเกิดตามธรรมดา ได้มองเห็นได้มีความรู้ได้มีความเข้าใจ ส่วนหนึ่งเราต้องการจะให้เด็กเนี่ยนั่งกรรมฐานเป็น ได้มีความเข้าใจโลกและชีวิต ว่าชีวิตเหล่านั้นมันต้องการความสุข ความสุขเกิดจากการไปท่องเที่ยว การได้กิน การได้อยู่กับเพื่อน หรือการไปทัศนศึกษาตามที่ต่างๆ เด็กก็จะมีความผ่อนคลาย กิจกรรมของเราก็มีหลายอย่างด้วยกัน ก็คือมีคนโตได้มาเรียนบาลี คล้ายๆกันนั่นเรียนมาแล้ว สี่ห้า ปี ปัจจุบันนี้ก็มีญาติโยมสิบกว่าท่าน ที่เราไม่รับมากกว่านั้นก็เพราะว่าการเดินทางมีปัญหา เพราะว่ารถตู้เราไปได้เพียง สิบเอ็ด ท่าน เมื่อมากกว่านั้นเราก็จะรับไม่ไหวเรื่องการดูแลต่างๆ ตามตามที่ได้เรียนได้ศึกษาในความเข้าใจก็คือ ภาษาบาลีเป็นลักเป็นภาษาที่รักษาที่รักษาไว้ถึงพุทธวจนะ คือพุทธพจน์เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้เป็นภาษาบาลีนั่นเอง กรรมฐานก็แปลว่าการงาน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามจิตใจเราจะทำงานตลอด เมื่อทำงานหลายๆอย่างแล้วจิตใจเราก็เกิดความฟุ้งซ่าน ก็ต้องรู้จักให้มีอารมณ์เดียว ก็คือตั้งสติไว้ก่อน จะทำอะไรก็ตามต้องตั้งสติ เขาเรียกว่าสติมา อย่างที่สองกิเลสเหล่านี้ มันก็จะไปตามอารมณ์ตามกระแสตามความชอบใจของมัน คือเราก็จะต้องมีอาตาปีก็คือทำความเพียร เพื่อให้กิเลสเร่าร้อน เวลาจะไปไหนจะทำอะไรแต่ละคนเนี่ย ก็จะต้องเอาแต่ใจตัวเอง อยากจะไปในที่ที่ตนเองสบายที่ชอบ แต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วจะต้องมีอารมณ์เดียวกัน ไปด้วยกัน ถ่ายรูปด้วยกัน มีความพร้อมเพรียง มีความเข้าใจความรู้สึกของกันและกัน ว่าความพร้อมเพรียงกันเป็นอย่างไร จะต้องทำตัวอย่างไร จึงจะทำให้มีความสุข จึงจะทำให้มีภาพออกมาดี ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นกรรมฐาน จะทำอะไรก็ตามมันก็จะต้องมี สัมปชาโน ก็คือมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ไม่ว่าเราจะเดินจะนั่งหรือไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็ตาม เราก็จะต้องรู้จักสังเกตสังกาเห็นความสำคัญเช่นเครื่องประดับ เราก็รู้ว่าที่เนี่ยมันมีการได้มาด้วยความลำบากด้วยการทับถมของแผ่นดิน คนเราก็มีอายุไม่ถึงร้อยปี แต่เครื่องประดับมันมีอายุมากกว่านั้น เมื่อคนเราตายไปแล้วก็ทับถมมาเป็นร้อยปีเป็นพันปี คนไปขุดก็เจอเข้า เมื่อเจอก็เอามาแสดงไว้ว่าสิ่งเหล่านั้นเมื่อก่อนนั้นเป็นของมีค่า และปัจจุบันก็ยังมีค่าอยู่ ให้รู้ว่าสิ่งที่คงทนมากที่สุดของชีวิตก็คือความเป็นผู้ที่รู้จักของมีค่าต่างๆ แม้แต่ตัวเราเองก็ตาม เราก็ต้องรู้จักคุณค่าของตนเอง คุณค่าของชีวิต ซึ่งได้มาด้วยความลำบาก เราแต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีอนาคต อนาคตก็คือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เมื่อยังไม่ถึงเวลานั้น การสั่งสมบุญบารมีหรือความดีประสบการณ์ต่างๆของชีวิต ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนก็ตามสถานที่ก็ตาม เดี๋ยวก็ผ่านชีวิตเราไป เมื่อผ่านไปแล้วมันก็อยู่ในความทรงจำ อยู่ในวิดีโอ ในจิตในใจ เพราะคนเราไม่ว่าพระหรือโยมก็ตามก็อยู่กันเพียงชั่วคราว ไม่มีใครอยู่กับเราตลอด ไม่มีใครไปกับเราได้ตลอด เพราะต่างคนต่างก็มีหนทาง มีทางที่ไปของเรา มีที่มาที่ไปของแต่ละคน การมาเจอกันก็เป็นเพียงชั่วคราวตามบุญตามกรรม ตามสิ่งที่เราได้เคยสั่งสมสร้างกันไว้ คนเราไม่ได้เจอกันโดยบังเอิญ มันต้องมีที่มาที่ไปเคยสร้างบุญด้วยกัน คนจึงมีความสุขด้วยกัน เวลามีความทุกข์ก็มีความทุกข์ด้วยกัน เวลาคนเราจึงมีความแตกต่างกัน <coughs> โดย <coughs> โดยหน้าตา โดยผิวพรรณ โดยความรู้ หรือทรัพย์สมบัติก็เพราะว่าบุญกุศลธรรมต่างกันนั่นเอง
อุ้ยนี่ใครวะใครมาวะ รองเท้าหลุดได้ไงคะอ๋อ
รีบค่อยๆ เดี๋ยวลื่น
เลขเลข
อย่าโดดนะ
นี่มาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้มันมีชัน ครูมันเป็นเหล็กหรือมันเป็นสีอะ
หินค่ะหิน
เป็นสี ทำไมวะเนี่ย